สวัสดีค่ะน้องๆ Merry Christmas นะคะ ตามที่พี่เดบบี้ได้เคยสัญญากับน้องๆกันไว้ในคลิปเปิดตัวบลายตัวแรกของพี่เดบบี้นั้น ในคลิปนั้นเนี่ย พี่เดบบี้ได้ให้น้องๆโหวตกันว่า ชอบชุดเสื้อผ้าบลายตัวไหนมากที่สุด ตั้งแต่ชุดหมายเลขหนึ่งถึงหมายเลขห้า ผลปรากฏว่าชุดที่ห้าได้รับการโหวตสูงสุด ซึ่งทำให้พี่เดบบี้ต้องนำชุดนี้ มาให้บลายสวมใส่ใช้ในการแสดงละครเรื่องแรกของบลายซึ่งก็คือละครตอนนี้ นั่นเองจ้า พี่เดบบี้ทำตามคำสัญญาแล้วนะ ไปรับชมกันเลยค่ะโอ้ย เซ็งอะ เซ็งจังเลยอะ ทำไมเราต้องมาย้ายบ้านกันในช่วงวันคริสต์มาสด้วยเนี่ย คุณพ่อคุณแม่น่าจะรอให้พ้นช่วงคริสต์มาสปีใหม่กันไปก่อน แล้วค่อยย้ายบ้านกัน ดูสิเนี่ย ปีนี้ต้องอดร่วมงานวันคริสต์มาสกับเพื่อนๆเลยเนี่ย โอ้ย น่าเบื่อจัง โอ้ย เหงา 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 เบื่อ เบื่อ เซ็ง เซ็ง เฮ้ย ไม่มีอะไรทำเลย เพื่อนก็ไม่มี โถ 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 สงสารตัวเองจังเลย กักกักกัก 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 จ้า จ้า แม่ เคาะประตูกันเป็นจังหวะอย่างนี้ รู้เลยเนี่ยว่าใคร เข้ามาสิจ้าดีดี เฮ้ ดูสิว่าหนูมีอะไรมาให้ นี่ สุขสันต์วันคริสต์มาสค่ะ พี่พัฟฟี่ โอ้ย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 ให้ของขวัญกันตั้งแต่วันนี้เลยเหรอ น่ารักจังเลยน้องสาวตัวน้อยของพี่ เออเออเออ <laughs> แต่ว่า เออคือพี่ยังไม่ได้เตรียมของขวัญให้ดีๆเลยเนี่ย พี่เพิ่งจะตื่นเมื่อตะกี้นี่เอง อืม ว่าจะไปช้อปปิ้งซื้อของขวัญวันคริสต์มาสวันนี้แหละ ยังไงของขวัญวันคริสต์มาสปีนี้พี่ให้ดีๆพรุ่งนี้นะ ไม่งอนกันนะ จ้า พี่พัฟฟี่ จะงอนกันทำไมล่ะ ยังไม่ถึงวันคริสต์มาสซะหน่อย หนูแค่เซ็งๆอ่ะ ไม่รู้จะทำอะไร ก็เลยคิดว่าพี่พัฟฟี่อ่ะ ก็น่าจะเซ็งๆเหมือนกัน ก็เลยเอาของขวัญวันคริสต์มาสมาให้ล่วงหน้าก่อน จะได้แกะแก้เซ็งกันไปพลางๆ <laughs> แหม รักน้องสาวคนนี้จริงๆ รู้ใจพี่ไปหมด เดี๋ยวพี่ขอตัวไปอาบน้ำแต่งตัวเตรียมตัวไปช้อปปิ้งแก้เซ็งก่อนนะ จ้า จ้า ไปละไปละ อย่าลืมซื้อของขวัญน่ารักน่ารักเก๋ๆให้หนูด้วยนะ รู้ใช่ไหมว่าหนูชอบของสไตล์ไหน อย่าทำให้ผิดหวังนะ หนูรอของขวัญอยู่นะ ไปช่วยคุณแม่ทำงานบ้านก่อนดีกว่า บ๊ายบาย <laughs> จ้าจ้า <laughs> ไปอาบน้ำกันดีกว่า อะ แกะกล่องของขวัญก่อนดีกว่า โอ้ย ตื่นเต้นจัง จะมีอะไรอยู่ข้างในเนาะ ต้องเป็นตุ๊กตาตัวกระดุม ลาล่าลุปซี่อีกแน่เลยเนี่ย ให้กันทุกปี ให้กันจนเต็มห้องหมดแล้วเนี่ย สะสมกันไปปีละตัว ปีละตัว เมื่อไหร่จะครบเซตกันสักทีล่ะ เอ๊ะ แต่ปีนี้เนี่ย น้องดีดี้ให้มาเป็นกล่องเล็กกว่าทุกๆปีที่ผ่านมาเลยนะ สงสัยจะไม่ใช่ตุ๊กตากระดุมแน่เลย อ้าว แล้วจะเป็นอะไรได้ล่ะเนี่ย เอ๊ะ มัวแต่เดากันไปเรื่อย แกะเลยดีกว่า <laughs> เอ๊ะ โอ้ สวยจัง ตะเกียงอลาดินนี่นา น้องดีดี้นี่เลือกของเก่งจริงๆ สวยสวย อะ วางไหนดี อืม ยังไม่รู้จะตั้งไว้ไหนดี ไปอาบน้ำแต่งตัวก่อนดีกว่า เอ๊ะ ยังตัดสินใจไม่ได้เลยว่าจะตั้งไว้ไหนดี สวัสดี เราคือจีจี้นะผู้ที่อยู่ในตะเกียงวิเศษน่ะ เราจะมาให้พอ อ้าวอ้าวอ้าวเดี๋ยวก่อนอย่าเพิ่งสลบ เออ นี่ เมื่อตะกี้เราฝันไปใช่ไหมเนี่ย อ้าว ไม่ใช่ความฝันหรอกเหรอ เธอเป็นใครกัน <laughs> เราคือจีจี ผู้ที่อยู่ในตะเกียงวิเศษ เราจะมาให้พรแก่เธอ สามประการ ฮะ ว้าว นี่เธอจะให้พรฉันจริงๆเหรอเนี่ย ฉันขออะไรก็ได้อย่างนั้นเหรอ ได้หมดถ้าสดชื่น <laughs> เอ่อ คือ อืม คือฉัน เพิ่งย้ายบ้านมาอยู่ที่นี่อ่ะ ยังไม่รู้จักใครเลยอ่ะ ยังไม่มีเพื่อนสักคน แล้วช่วงนี้ก็เป็นช่วงเทศกาลวันคริสต์มาสพอดี ซึ่งทุกๆปีเนี่ย ปกติฉันก็จะได้ไปร่วมปาร์ตี้วันคริสต์มาสกับเพื่อนๆอยู่เสมอ แต่ปีนี้อาจจะเป็นปีแรกที่ฉันอาจจะไม่ได้ฉลองเทศกาลวันคริสต์มาสกับเพื่อนๆน่ะ อืม ฉันจึงอยากจะขอพรให้ฉันได้มีเพื่อน และได้ไปร่วมฉลองเทศกาลวันคริสต์มาสด้วยเถิด โอเค เดี๋ยวจัดให้ เรียบร้อย เอ๊ะ เราว่า เราควรจะชวนเพื่อนบ้านคนใหม่ของเรามาปาร์ตี้ด้วยนะ เขาเพิ่งย้ายบ้านมาเมื่ออาทิตย์ที่แล้วเองนี่ ไปชวนเขาดีกว่า เอ๊ะ ใครกันน่ะ มากดออดหน้าบ้านเรา ไปดูหน่อยดีกว่า สวัสดีจ้า เราชื่อบาร์บี้นะ อยู่บ้านข้างๆกันเนี้ยแหละ พอดี พรุ่งนี้อ่ะ เราจะจัดปาร์ตี้วันคริสต์มาส เธอมีแผนจะไปไหนหรือยัง ถ้าไม่มี เราอยากชวนเธอมาร่วมงานนะจ๊ะ อ๋อ ได้สิจ๊ะ อ่า เราชื่อพาฟี่นะ เราขอพาน้องสาวเราดีดี้อ่ะ ไปด้วยได้ไหมจ๊ะ ได้สิ ได้สิ ไม่มีปัญหา งั้นเราต้องเตรียมอะไรกันไปบ้างอ่ะ อ๋อ เราจะมีกิจกรรมจับฉลากแลกของขวัญกันล่ะ เพราะฉะนั้นให้เตรียมของขวัญกันไปคนละหนึ่งชิ้นนะ แล้วก็ให้ใส่เสื้อผ้าธีมวันคริสต์มาสไปด้วยล่ะ ใส่ชุดให้สวยๆเลยนะ อ๋อ โอเค ได้เลยจ้า ฟังดูน่าตื่นเต้นจัง เจอกันวันพรุ่งนี้นะ จ้า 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 เจอกันวันพรุ่งนี้จ้า ว้าว สุดยอดไปเลยจีจี้ ขอบคุณมากนะ ในที่สุด ปีนี้เราก็จะได้ไปฉลองวันคริสต์มาสแล้ว เย้ รีบไปช้อปปิ้งซื้อของขวัญดีกว่า น้องๆ คนไหนที่อยากดูคลิปใหม่ๆของพี่เดบบี้ก่อนใคร ก็อย่าลืมกดปุ่ม subscribe กันนะคะ ตรงนี้เลย ตรงนี้นะคะ แต่ที่สำคัญไปกว่านั้นก็คือ การกดที่กระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะคะ นี่ ตรงนี้นะคะ เมื่อพี่เดบบี้ลงคลิปปุ๊บ น้องๆ ก็จะได้เห็นคลิปกันปั๊บทันทีเลย ใครยังไม่ได้กดก็อย่าลืมกดกันด้วยนะ จะได้รับชมคลิปกันก่อนใครเลยค่ะ
Jingle bells, jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in a Horse open sleigh. Jingle bells, jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in a one horse.